สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยท่านที่ชื่นชอบมวยทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องวิเคราะห์ วิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับช่องวิเคราะห์ วิจารณ์สืบลึกสืบจริงทุกคู่ทุกรอบทุกเวทีไม่มีกักนะครับมีข้อมูลมวยเด็ดมวยน่าเล่นมวยน่าลองมาให้ทัศนวิจารณ์กันทุกวันนะครับ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ หรือท่านไหนอยู่ที่บ้านอยากลุ้นมวยมวยพักยกแอดไปที่ พี เค เจ หนึ่งหกแปด นะครับ มีให้ลุ้นกันทุกคู่ทุกรอบทุกเวทีนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ ห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบม้าบิน รอบน็อกเอาท์นะครับครั้งที่สิบสามรอบแปดคนสุดท้ายนะครับ เพชรก้องฟ้าวันของโอมพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยสามจุดหก ลด ศูนย์จุดหก นะครับพบกับเคนแจ็คสันมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์เท่าพิกัดนะครับก้องฟ้าเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ เคนแจ็คสันมวยไทยเป็นมวย เข่านะครับเลือนปั้มเลือนเบียดเลือนรัดเลือนตีนะครับขวางหน้าลันแทงนะครับแล้วก็ฟอร์มสดด้วยครับช่วงนี้ คู่ที่หนึ่งผมออกชอบไปที่เคนแจ็คสันมวยไทยจะเอาชนะเพชรก้องฟ้าวันของโอม เอ็ม พี เค ไปได้ครับ มาดูคู่ที่สองครับเป็นมวยรอบเหมือนกันนะครับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าตามพิกัดนะครับพบกับเดชอนันต์ วอเวียงสะนะครับ ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าเท่าพิกัดเหมือนกันนะมวยคู่นี้สถิติย้อนหลังเคยเจอกันมาห้าไฟต์นะครับ เพชรป่าศักดิ์ชนะสามไฟต์นะครับ แล้วเดชอนันต์ชนะไปสองไฟต์ครับเพชรป่าศักดิ์เป็นมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ ช่วงหลังๆฟอร์มก็น่าจะฟื้นมาดีนะครับ ส่วนเดชอนันต์ห้าไฟต์หลังยังไม่ชนะใครครับคู่นี้ออกชอบไปที่ความสดความห้าวของเพชรป่าศักดิ์ครับสอสละชีพจะเอาชนะเดชอนันต์สอเวียงสะไปได้ครับคู่ที่สอง คู่ที่สามเป็นมวยคู่เอกนะครับ ซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์สร้างได้หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหกลด ศูนย์จุดหก นะครับพบกับศิลาเงินล้านนาวอเตอร์ไซด์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์สร้างได้ตามพิกัดนะครับ ซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าเป็นมวยบู๊นะครับเป็นมวยเตะต่อยและก็เข่าในนะครับศิลาเงินก็เป็นมวยทรงเดียวกันครับแต่วันนี้ผมออกชอบไปที่ซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับดูว่าต้นได้ปลายดีนะครับเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับชอบไปที่ซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับจะเอาชนะศิลาเงินล้านนาวอเตอร์ไซด์ไปได้ครับคู่ที่สาม มาถึงคู่ที่สี่ครับ ขุนพิชิตสบายๆนะครับ คาราโอเกะนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ ขาดจุดหกนะครับ พบกับบุญเลิศ สอบุญมีฤทธิ์นะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง นะครับคู่นี้เป็นมวยขวากับมวยซ้ายนะครับ ผมชอบไปที่มวยซ้ายนะครับ บุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์นะครับ จะหลักเตะหลักต่อยแล้วก็เบียดเอาชนะท้ายๆครับคู่นี้ออกชอบไปที่บุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์ครับจะเอาชนะ ขุนพิชิต สบายๆคาราโอเกะนะครับคู่ที่สี่ มวยรักมวยชอบสองตัววันนี้ ชอบไปที่ตัวที่หนึ่งครับเพชรป่าศักดิ์สอสละซีบ ตัวที่สอง ซันโบทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับมวยชอบสองตัวเน้นๆนะครับ เอาไปกดเลทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองการวิเคราะห์วิจารณ์มวยสำหรับวันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ พิเศษถ้าท่านอยากได้มวยเด็ดก่อนใครนะครับให้กดเข้าไป ร่วมได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ พี เค เจ หนึ่งหกแปด นะครับ เรามีทีมงานส่งตรงวิเคราะห์สดก่อนใครพร้อมมวยเด็ดส่งให้ทุกวันครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ